านนะเมื่อไหร่จะได้วาโล
และนี่คือบรรยากาศ ที่เรานั้นจะตายกันหมดที่นี่ ดูคนพวกนี้สิ เห็นไหมพวกเขามีหลาย
อย่าพูดเป็นลางอย่าพูดเป็นลาง
โอเค เห็นในตาแก่นั่นไหมครับทุกคน เห็นในตาแก่นั่นไหมในตาแก่นั่นจะกินเด็กทุกคนครับ ใช่ฮะ และนี่ มันจะกินแล้ว
อะไร
ขอลองหน่อยครับ
นี่มัน
อยากลอง โอ้โห อยากลองโอ้อยากลองโอ้อยากลอง โอ้ โดนตะลุมตะบอล
อร่อยนะครับอร่อยไหมครับ
ผมโดนตะลุมตะบอลผมโดนตะลุม ผมโดนลุ่ม ผมจะโดนตะรุมรุมรุมมารุมบ่าอ่าอ่าตะรุมรุม ลุ่มบ่าอ่า
A few moments later.
บ่าอ่า
อะไร
รุมรุมรุมบ่าอ่าอ่ารุม
อากาศกลุ่มกลุ่มบ่า อ่ะอ่ะอืมกลุ่มบ่า
อะไรวะ
อะไรกันลูก เดี๋ยวผม
อะไรจะรู้อะไรวะ
เมื่อกี้คุณพูดภาษาดาวคุณหรือเปล่าครับ
ผมไม่มีหน้ากับดาวแล้วครับ